มาจ้ะพี่น้องจ๋าหลังจากไปเก็บเห็ดมาแล้ว สิเอามาแกงก็คือสิบ่พอแกงจ้ะพี่น้องได้น้อยหลาย ยายจิ๋วสิเอามาตำแจ่วจ้ะ ตำแจ่วเห็ดมันปู เอามาจี้ใส่กระทะนี่ล่ะพี่น้อง หยอดน้ำมันลงไปหน่อยหนึ่ง เฮ็ดให้เพิ่นสุกซะก่อนเนาะจ้ะจั่งเอามาตำแจ่ว ก็เฮ็ดบ้านๆอาหารบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้องวิธีเฮ็ดก็บ้านๆตามความถนัดของยายจิ๋วนี่ล่ะจ้ะ ผัดไปได้จักคราวรู้สึกว่า เห็ดมันน้อยลงจ้ะพี่น้องคือสิบ่พอกิน ก็เลยไปหั่นสุกินีมาจีลงใส่อีกจ้ะพี่น้องสิตำปนกันไปเลยจ้ะ ตำแจ่วเห็ดใส่สุกินีเนาะจ้ะ ไคแน่อยู่ดอกจ้ะบ้านนี้กินง่ายอยู่ คุณพ่อบ้านเพิ่นก็กินง่ายอยู่จ้ะพากินหยังเลาก็กิน พากินอาหารอีสานก็กินพาปั้นข้าวเหนียวก็ปั้นนำจ้ะ ตำกับปรุงเครื่องง่ายๆคือบ้านเฮาเฮ็ดนี่ล่ะจ้ะพี่น้องแล้วแต่มัก มักใส่ปลาร้าก็ใส่บ่มักก็ใส่น้ำปลาก็พอจ้ะ ยายจิ๋วก็สิใส่นิดหน่อยล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิทอดไก่เสริมจักหน่อยเนาะจ้ะ เสร็จแล้วจ้าอาหารยายจิ๋ว แจ่วเห็ดมันปูใส่กับสุกินีจ้ะพี่น้องหอมห่วยๆ ไก่ทอดฮ้อนๆ แกมผักสดจากสวนจ้ะพี่น้องถั่วลันเตาสลัดต้นหอม มาพร้อมกับข้าวเหนียวจ้ะมาจ้ะพี่น้องกินข้าวแซ่บๆนำยายจิ๋วจ้าขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า